พี่น้อง เป็นจังได โอ้ แตก กราบสวัสดีรอบแรงๆจากพี่น้องจ้ายินดีต้อนรับของสวัสดีตอนนี้ฮะก็มาแต่ ในเมืองพี่น้องจ้า ไปซื้อซีหมูของไอ้ตูนเนาะพี่สะใภ้ของเจสซี่เนาะ โลนึงบ่รวมคนหลาย มาเฮ็ดข้าวเปียกกินจ้าเนาะ เฮ็ดข้าวเปียกสู่ เอฟ ซี ในเฮือนกินพี่น้อง จมอยากกินข้าวเปียกหลายมื้อแล้วจ้าก็เลยจะทำข้าวเปียกสู่ เอฟ ซี ในเฮือนกินเนาะ อืม จักแซ่บบ่แซ่บเลย เนาะอยากเฮ็ด อยากเฮ็ดจ้า แซ่บบ่แซ่บก็ต้องกินเนาะ บ่ได้ไปไสมันก็อยู่เฮือนเบิดมื้อ ก็บ่ได้ว่าเบิดมื้อหาก็อยู่เฮือน ส่งคงส่งเครื่องอะไรยังไงเนาะพี่น้อง เนี่ย จะต้มข้าวเปียก สู่ครอบครัวกินจ้า วันนี้ กระเทินได้อยู่เฮือนแล้วก็ อืม เฮ็ดกินสักเล็กน้อยเนาะ บ่หลวงบ่หลายกะ เฮ็ดตามที่มีพี่น้องเอ้ย เสียงเป็ดเสียงไก่กระแตอยู่สวดสวด ฮอดยามกิน ข้าวพุ่นเลยพี่น้องเอ้ย มารอถ่าเลยจ้า ฮอดยามแล้วก็มารอถ่า สิให้ไปเกลือเนาะเป็ดไก่กระเดย อืม อืม พอได้ใส่เนาะ ถ้าใส่อันขัวหมู สั่งผักนำมาเอื้อแต่เช้าพุ่นละจ้าว่าสิไปเอาแต่เจ้าของเพิ่นบ่อยู่เนาะ ไปบ้านพ่อล่ายังบ่ทันได้มาเทื่อป่านนี้พี่น้องเอ้ย ว่าสิเอาผักมาขัวใส่หมูจ้าซื้อหมูมานี่ก็โดยเฉพาะเลยนะ คั่วผักใส่หมูเนาะผักกาดดอกของเพิ่นหั้นนะพี่น้อง คั่วใส่หมูก็แซ่บเด้อ อันนี้ก็คือสิใส่หม้อแล้วจ้ะ ต้มน้ำซุปเองเออใส่หมูแซ่บบ่แซ่บก็อยู่ตรงนี้จ้ะ นี่จ้า สูตรความอร่อย <laughs> แซ่บบ่แซ่บก็ อยู่นี่ล่ะบ่แซ่บก็จะไปอยู่ใส่เนาะ อืม เนี่ย ก็เทลงไปเลย แซ่บละแซ่บละแซ่บหน่อยแซ่บหน่อยพี่น้องเอ้ย นี่ แซ่บแซ่บแซ่บ เนี่ย ทยอยใส่บ่พอใส่ลายยำเค็ม จังตื้มใหม่ถ้าบ่พอก็จังตื้มใหม่ อืม คือสิบ่พอบ่หมูก่อนนะพี่น้อง ดูแลได้ เบิ่งซอยข้าพเจ้าดู พออยู่บ่ อีกก่อนจักหน่อยพี่น้อง หมูเพิ่นก็นั่งน้อยหน่อย หนังบ่หลายจ้าเน้นซีนเพิ่นว่า อาหารของเอ้ยตูนนั่นเองเนาะเอ้ยตูนคือไผพี่สะใภ้ของ เจสี เห็นยานะพี่น้องโอ้ย เห็นเด็กๆกินอัน บักม่วงแล้วน้ำลายแตกโคกโคกจะเข้าไปเอามาแต่ทางใด บักม่วงน้อย โอ้ยปกติรถ บักม่วงน้อยจ้าบักม่วงเป็นแล้วเด้อพี่น้องเด้อก็สิ ได้กินโซอีกเลยแหละพี่น้องเอ้ยบักม่วงนั่นจ้า จะไม่เข้ามาแต่ทางใดโพดว่าเป็นไว้เป็นว้า ปกติก็เดือนสองเดือนสามพุทธว่าเป็นหรือเดือนนี้พี่น้องเป็นบักม่วง ทางบ้านเฮานะ แต่ว่าเห็นเพิ่นโพสต์ เพิ่นโพสต์ว่ากินมาเด้อกินบักม่วงย่าดอกว่าโพสต์ ก็เลยน้ำลายแตกอยู่โจกโจกจะได้ไปหามากินอยู่เดี๋ยวดีนะ บ่แม่นหมานบ่หรืออะไร เออจะมาอยากกินบักม่วงบ่ อ๋อแล้วก็ซ้ำนี่พี่น้องเออบ่เอาลวงเอาลาย อาจจะพอได้กิน อันนี้ก็ซื้อไว้ขัวใส่ผักบ่เอื้อ แต่แต่เจ้าของผักมันยังไม่มาเลยฉันจะได้คั่วกินไหมวันนี้ อืมจะไม่สิมาจากโมงเลย เนาะแต่คอยติดตามว่าสิได้คั่วบ่มื้อนี้หรือว่า มื้อใหม่ ตอนนี้ก็คือเอาหมูไปล้างซะก่อนพี่น้องเอ้ย น้ำก็ฮ้อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้าเอาหมูลงก่อนเนาะ พูนบ่แม่นแจ้งแล้วพี่น้องไก่คือคัน คืออะไร คือสมาคันแล้วไก่ก็ได้ เอาหมูลงแล้วจ้า ก็รอให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังก่อนพี่น้องเอ้ย ต้มน้ำซุปให้มันอร่อยก่อนเนาะ เออมึงก็ห้องคักห้องแน่ <laughs> คนว่าห้องมึงอยากเข้าหม้อบ่หรืออะไรอยากเฮ็ดน้ำซุปบ่ เกลือไก่ก็พี่น้องเอ้ย มันวน มันวนกับพอ พี่น้อง เป็นจังไง โอ้ แตก มาจ้าพี่น้องจ้าโอ้แดดส่องซะละ สรุปคือวังหนึ่งนี่แตกจ้าเนาะ จอแตกพี่น้องเอ้ยโอ้อุกอังเลย อ้าวใช่ป่ะ ลมพัดโทรศัพท์ละกันคันงายหลังคันละบ่งายหนาลงสมัคคีหินโปะ แตกล่าวเบิดพี่น้องเอ้ยโอ้ อย่าให้ดิ มาพี่น้อง อะไรใช่ฮะ แต่ เสร็จแล้วครับพี่น้องเอ้ยล้างเสร็จแล้วล่ะจ้า เอาลงเลยเฮ็ดหม้อเดียวพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดหลาย ลวกหม้อเดียวแล้วก็จบเลย เนี่ย แค่นี้ก็รอมันเส้นเปื่อยแล้วก็จะปรุงนะจ๊ะ เส้นเปื่อยแล้วก็จะปรุงเนาะส่วนผักเทียมอะไรยังไงเอาก็จะมาปรุงน้ำลัง เจ้าแก่ จะจะบ้าตายรายวันพี่น้องเอ้ย มาพี่น้อง ปรุง เส้นเปียกต่อกินข้าวน้ำตา เออ วันนี้มันเป็นอะไรวันเป็นวันอะไรของสันพี่น้อง เป็นวันยังของข่อยพี่น้องวันนี้นะ แตกจ้าโอ้ แตกว่ามันแตกน้อยๆนะจ๊ะพี่น้องจ้าแตกแต่เนื้อสอดใต้กึ่ง แตกล่าว ลาวคักลาวแน่ ฉันจะเอาตังค์ที่ไหนซื้อละวันนี้นะ เบิดละจ้าเงินเดือนเบิดเลยนี่แกใช่ดีเบิดละจ้า เดี๋ยวฉันจะต้องไปยืมต่ออีกใช่ไหมเนี่ย เปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่อีกแล้วเหรอ เดี๋ยวจะบ้าตายรายวัน เล็กน้องเด็ก อ๋อจ้ะ อย่าเปื่อยลายเดี๋ยวมันจะขึ้นอืดเนาะ มามาเบิ่งพี่น้องมันเป็นแต่ ติ่นอยู่บ่เรือได้หรือว่าเป็นตะทอกพิมพ์ นี่จ้าก็ยังขาวไปแหลนอยู่จ้ายังบ่ทันได้ใส่อีหยังเนาะก็สิประมาณนี้บ่ลวงบ่ลายดอกจ้า รอเสวยเลยแบบนี้นะ พี่น้องซอยหอมจ้า เป็นอันบ่บดสดบดใสเบิดม่วนบดซื่นได้พี่น้องเอ้ย ซาลามิต่อไปป้าก็จะใส่อีกแหละ เออ โทรศัพท์แตก บ้าตายลายไป มันจะกินแซ่บอยู่ป่ะพี่น้องขนาดนี้นะ มันจะกินอร่อยไหมล่ะ ซอยหอมใส่พี่น้อง อย่างสิซีมเบิง เป็นยังไง โอ้ยมวนดี มันจะอร่อยไหมล่ะ กินแบบมีน้ำตาพี่น้องโอ้ย แดดถือจ้าเพราะว่า ช่วงค่ำแล้วแดดมันส่องเนาะ อืม ขนผักใส่เลยจ้ะ ฉันมักผักหลายๆขนใส่เลย เนี่ย กินแบบมีน้ำตา บ้าตายหลายวัน มามุมนี้จ้ะพี่น้องเอ้ย มันย้อนแสงจ้ะ กินกับน้ำตาพี่น้องเอ้ยกินเส้นกับน้ำตาจ้ะ โตกับบ่ว่าง อย่ามาปลดปงกับบ่มีปลดปง กินเส้นกับน้ำตาพี่น้องเอ้ย หาบอลอีกก็ จอแตกโอ้ย บ้านเมืองเอ้ยจอแตกจ้า หากระใส่หนีเบิด สิเป็นหนีต่ออีกมันนี้ กินกับเบิดแซ่ เป็นวันอะไรของฉันหนอ แล้วอยากหายเรื่องอยากว่าพี่น้องเออโทรศัพท์แตกจอแตกบ่แม่นแตกน้อยๆพี่น้องเอ้ย แตกมุนอุ้ยปุ้ยตอนนี้ก็คือได้ใส่แต่กล้องล้างถ่าย อืมอืมอืม ต้องถึงต้องเฮีย แซ่บอยู่ แหกบ่ม่วนในใจ <laughs> จะบ้าตายรายวัน ซื้อมาบ่ทันได้พอปี อืม อืมอะไรพี่น้องเอาบ่ว่าอะไรอย่าห่างเนาะ เปิดเพิ่มใหม่คำว่าสิแห้งหลาย เส้นก็กินแล้ว โทรศัพท์ก็แตกแล้วเนาะ <laughs> อะไรพี่น้องเออปก สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้และฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์เบิ่งโฆษณาให้บ่าวอาจด้วยเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการ ถ่ายคลิป ใส่หนี้นะพี่น้องบัดนี้สิได้หายืมเขาเจ้าแล้วบัดนี้นะ ไม่มีตังค์แล้วทุกคน หากก็ใส่หนี้แล้วไปมันมาดเงินออกมื้อนึงก็ใส่ไปปึ๊ด บ่เหลือหยังเลยก็สิได้หาเงินใช้ต่อเนาะ ฝากเบิ่งโฆษณาบ่อาจหลายๆถ้า จ่ายสามนาทีเดี๋ยวกดข้ามไปได้เลยพี่น้องเอ้ยบ่ได้ว่าหยังเนาะ จะได้ก็ขอบใจมุกสุปุสุคนเด้อที่เข้ามารับชมช่องพ่ออาจเนาะ ไปพี่น้องฝากติดตามคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย <laughs> สบายตายหลายวัน